กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดกุสู่สุคนสมองสบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวยาวกลับมาอยู่บ้านนาโพเนาะพี่น้องกลับมาหาน้องเบิ้ลเนาะหรือว่ามาอัปเดตเฮือนน้องเบิ้ลให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามีหลายคนอ่า อยากเห็นเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังฮะ โครงห้างโครงสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อีกบ่โดนอีกบ่นานเนาะ แต่น้องเบิ้ลลูกเพิ่นให้เนาะพี่น้องเพิ่นไปย่อลูกก่อนเดี๋ยววันนี้สิไปหาน้องอยู่เนาะ วันนี้สิให้เบิ่งอันโครงห้างกันก่อนเนาะว่า น้อยใหญ่ซำใดก็ต้องถ่าตะอ่าถ่าติดตามถ่าเบิ่งถ่าชมเนาะพี่น้องเนาะ อืมสบายดีนั่นล่ะ
สวัสดีอ่ะ
<laughs> ปากเหล็กอีกแล้ว
เลย
เออ ใกล้สิแล้วแล้วตอนนี้
โดย
อืม ใกล้สิอ่ะดินดีน้ำแล้วบัดนี้
โดย
โดยโดยโดย เอาเสานี่บ่บัดนี้เอาเสาดินบ่บัดนี้
โดย
อืม ใช้ผัวไปใช้มื้อนี้
อยู่อยู่บ้านเพิ่นไปเล่น
อืมโดยโดยโดย
เล่นอยู่กับเจ้า ยังบ่พอเป็นยังบ่ได้เป็นไง
หืม
ยังบ่ได้เป็นปู
ตัวพ่อบ่มื้อนั้นน่ะ
บ่
อืม โดยโดยโดยมื้อได้สิยกขึ้นนี่
บ่มื้อคำหนึ่งสองคำ
คำหนึ่งสองคำนี่หึงบ่
ก็บ่เฮิงละบ่พอดีบ่เดือนนี้ไอ้
บ่เดี๋ยวนี้อืม
เออเพิ่นว่าว่า ว่าบ่อยากย่อเดือนคีกเด้
โอ
เพิ่นเลย้ให้มันถามเพิ่น ถามผู้ใหญ่เพิ่นล่ะเพิ่นว่าว่าเดือนคีก
โดยโดยโดย
เพิ่นเลยว่าถ้าบ่เดือนนี้จังย่อเพิ่นว่านั่น น้องก็ว่าสิโทรหาอ้ายอยู่แต่ว่ามันยังบ่แล้วเลยก็เลยบ่อยากวน
อืมโดยโดยโดย ใหญ่เนาะ
โดย
ใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องเฮือนน่ะโครงสร้าง
เด้ผัวน้องออกมา
อ๋อ
เข้าไปเล่นลูกให้หรือเข้าไปเล่น
โดย
ก็ระบีบเกใช่แล้วหรือว่าได้ ว่าเตียงรีบเกใช่ ว่าบ่าวยาวมาหาเพิ่น
โดยโดย
โดยน้อง
อันเดี๋ยวแต่แป้นบ่บัดนี้
โดยแป้น
ใช้ประมาณเท่าใดแผ่นแป้น
แป้นนี่กับแผ่นหนึ่งสิบห้า
แผ่นหนึ่งสิบห้า
โดย
อ๋อสิบห้าสิบห้าหยังเนาะสิบสิบห้าหน้าสิบห้าบ่
สิบห้าพันแผ่นแผ่นสิบห้าพัน
แป้นหนึ่งสิบห้าพันอ
โดยื
ม โดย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 
ก็ได้เช้าแผ่นขึ้นเอามื้อนั้นอ้ายอยู่บันดง
ขาดอีกจักแผ่นบัดนี้
ก็ยังบ่ฮู้น้องก็ได้
ต้องถามอันผัวเนาะ
โดย
ผัวผัวอันน้องรู้อยู่แม่นบ่
โดย
โดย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 เดี๋ยวสิถามเพิ่นเองเนาะ
ก็ทำมูลมาพี่ มาพี่ ถามเพิ่นเบิ่งน้องก็บ่ฮู้ว่า เขาน้องบ่รู้จัก โอ้แต่ว่าเพิ่นว่ายังบ่พอ
โดย จะใหญ่เนาะ
โดย
ใหญ่บ่ได้ครึ่งๆเลย สบายดีเนาะ
สบายดี
โดย ขาดแต่ไม่แป้นบ่
โดยก็ยัง ยังแป้นแล้วก็ กับ ไม้ข่าวมัน
ไม่ข้าวอืม
อืม ข่าวกับทางฟาด
มื้อนั้นอันได้หยังแหน่มื้อนั้นน่ะ
นั่นก็ได้ขี้งัว แล้วก็
อ๋อ
อืมสะพานมัน
ก็ได้หลายอย่างอยู่อ้ายเล็กตะปอกตะปูแน่
มื้อนั้นน่ะบ่
โดย
อืม โดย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 
เล็กตอกเล็กตัดก็ได้อยู่
แล้วก็ เขียงนี่
แล้วก็เคียงนี่นะอืมเดือนไหนมือเอาให้นะ
อืม
เคียงนั่น
ที่น้องว่าจะเอาเขียงไม้นี่เพิ่นว่ามันบ่ได้ว่าเพิ่นว่า
มันเป็นหยังน่ะ
เพิ่นว่ามัน
มันดอก
มันปูนมันดอกแบบนี้นะ ใช้ไปก็บ่เกิน
อืมเคียงนั่นก็สามสิบ
สี่ห้าเดือนเพิ่นว่ามันปวก
อ๋
เคียงสามสิบ
ขึ้น
อ
พัน ซื้อในบ้านนี่ละอ้าย
โดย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 
เคียงสามสิบ
แล้วก็แป้นๆน่ะเหลืออยู่จักแผ่น
แป้นนะ
อืม
แป้นนี่ สิยังประมาณ ห้าสิบนี่
ห้าสิบแผ่นพู้นนะ
อืม
ป๊าดโต ใหญ่พอสมควรนะเรือนเนาะ
เออก็สมควรนะ
สิยกสิ้นเดือนบ่
อืม เบิดเดือนนี้เพิ่นว่าบัดนี้ว่าสิสิยกมันกระเทินเดือนเพิ่นว่า
อืม โดยโดย
มันกระเทินเดือนแล้วมันเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นหามื้อหาวัน
ตอนนี้แป้น ไล่มาอยู่บ่ไล่มีมีอยู่บ่
แป้นขึ้นไปซื้อนำเพิ่น
ก็ได้แต่เท่านี้ละ
ซื้ออยู่
นี่บ่
โดย
จักแผ่นนี่
อยู่นี่ก็ว่าเช้า
เช้าแผ่นเพิ่นว่าเช้าแผ่น
สามแผ่นบ่ เอาไปซื้อไปปาดเองบ่หรือว่าไปซื้อเอา
บ่ซื้ออยู่มันดง
บ่ไปซื้อ
อืม
มันเงินเหลือซื้อไม้ซื้อหยังนะ ซื้อนี่
อืมอืม
ซื้อแป้น
เส้นเส้นหนึ่งสิบห้าบ่
แม่
แผ่นหนึ่งสิบห้าเนาะ
นี่
ขาดอีกประมาณห้าสิบแผ่นพุ่นน่ะ
ยังอยู่
ฮอดฮอดฮอดอยู่บ่ ฮอดบ่ห้าสิบ
ยังประมาณห้าสิบ
ฮอดบ่
ฮอดอยู่
แล้วก็ ไม้อิหยังนะตัวยังขาดนี่นะ
ยังไม่ ขางฟาดมัน
ค้าง
ขางฟาดตัวเขาสิปูแป้นใช่นะ
ตัวนั้นก็ไปซื้อเอาบ่ได้ว่าไปปาดเอาเอง
ซื้อนั่นเลย
ซื้อเอา ซื้อจักเส้น
ก็ยัง แปด
แปดเส้น
นี่
เส้นเส้นเท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ
แกยังตามเขาขายเป็นเม็ดนั่นแหละเม็ด ขันหนาสิบสองก็ เม็ดหนึ่งสิบสองพัน
บ่เอาเอาเอามาซ้ำเนาะเฮือนน้องอะนะเอาตีใส่เฮือนน้องดูแปดเส้นน่ะเส้นเท่าใด
ก็เส้นหนึ่ง อัน แปดสิบพัน
เส้นหนึ่งแปดสิบพัน
อืม
อืม ได้ได้ได้ เฮือนนี่เอ่อซ้ำซ้ำใดประมาณเท่าใดเฮือนนี่
หกเมตร
หกเมตรบ่นี่นะอื
โดย
ม
หกคูณหก
ใหญ่อยู่เถอะเนาะ มันหกคูณหกอะ โดยโดยโดย แต่ทุนก็สูงสูงอยู่แม่นบ่
สองเมตร จากดินขึ้นไป
อ๋อ คือไม้นี่เหลือแต่ไม้แป้นกับตอนนั้นเนาะแม่นครบแล้วนี่
โดย
โดยโดย เดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้ ไปซื้อไม้ให้มันครบแล้วมื้อนี้
โดย
เรื่องไม้ให้มันครบเลยแล้วก็ ยอเนาะ
โดย
น้องก็สิยอขึ้นมามื้อ สิ้นเดือน
น้องว่าสิย่อมือสองคำเลยนะ
อืมเดี๋ยววันนี้นะ น้องยอแล้วล่ะอ่า ตีโครงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็มีแต่สังกะสีไม่แป้นแล้วสิคือซื้อเข้ามาให้บัดนี้พวกสังกะสีกับผ้ากระจาดนะ
โดย โดย
แล้วสิขนเข้ามาให้ ให้น้องขึ้นโครงให้มันแล้วก่อนนะ แม่นแต่มื้อนี้อ้ายสิเอาเงินมาให้อัน <coughs> ซื้อไม้ให้มันครบ
โดย
ให้มันครบเลยพวกไม้นะ พี่น้องพี่น้องอ่าใหญ่ <laughs> เพิ่น <coughs> หกหกคูณหกพี่น้อง ใหญ่เนาะ หันหน้าไปทางใด หันหน้าพี่บ่อ๋อ โดยโดยโดย ไป มานั่งอยู่ตุบครับผม กระตุบ อึบอึบอ่ะ เอาซื้อขนมมาให้อัน น้อง กับนม
โดย
เอ๊ะ กินบ่
ไปซื้อ
เบิ่งลานตกเด้อเด้อ ย่านลานตกเตียง
บ่ได้ไปหาเก็บข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้
บ่อยู่บ้าน
บ่
บ่เนาะ
เพิ่นแล้วหลายได้
โดย เพิ่นเริ่มแล้วกันนั่นบ่เนาะแม่นๆ
โดยยังแต่ไกลพุ่นละอยู่โคกดูพุก
อื
น้องก็เลยบ่ได้ไปมันยากเลยยา
ม โดยโดยโดยมาแล้วมาแล้ว
ลงมือกับผัวไป
อ่าฮะ
ขึ้นมาเลย
อยากกันแล้วเพิ่นน่ะ
มาไว้มาไว้เอานะ
สองคำ
โดย
อีก สิ้นเดือนนี้แล้วเนาะเอาง่ายๆ
โดย
สิ้นเดือนนี้ เพราะว่าเราก็เราบ่รู้สองคำอันนั้นคือเราคุยกันไว้แล้วเนาะ
อืม
โดย
แม่นแล้วมื้อนี้อ้ายสิเอาเงินให้ ซื้อไม้มาให้มันครบ เรื่องกะสีต้องใช้ประมาณ เจ็ดหรือแปดฟุต
น้องก็ยังบ่ฮู้เลยตัวนี้เพราะว่ามันยังบ่ได้ย้ายสิยัวมันเด้คันย้ายข้าวย้ายสิยัวแล้วก็
อืมอืมอืม
มันก็เพิ่นก็สิไล่ออกมาถึงนะว่ามันสิตกอยู่จักฟุตจักฟุตความยาวมัน
โดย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  ก็คือ
น้องก็สิสิโทรบอกอ้ายดอกว่าจะพูดจะพูด
โดย ต้องมันต้องขึ้นโครงก่อนมันจั่งสิรู้
โดย
โดย
จั่งสิรู้ว่าใช้จักแผ่นจักแผ่นใช้จักฟุตจักฟุตเนาะ
โดย
เอาฮือสิได้เฮือนใหม่เลยฮือ คักบ่คักบ่เฮือนน่ะ
โดย
เห็นโครงใหม่เลยเห็นโครงเฮือนเลยคักแล้วถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งแม่ถ้าเบิ่งแม่เด้อถ้าเบิ่งแม่ฟ้อนเด้อ จ้างหมอลำมา
โดย
<laughs> จ้างหมอลำมาฟ้อน
อืม กินแล้ว
กินแล้วอ่ะกินอาหารน้ำน้องกิน
กินมาน้อง
<laughs> กินแล้วกินแล้ว ก็ดีใจนำแหละไอ้ก็สิแล้วสิทั่วแหละเนาะ
โดย
เข้ามาเบิ่งมาอัน นี่แหละยันมัน เป็นจั่งใดเนาะคือ <laughs> สม้อยสมีอยู่
อืม
พออยู่บ่ไม้ตอกนะ ก็เลยเข้ามาเบิ่ง กับอยากให้มันแล้วไวนะ อยากให้
เอาลูก
อยากให้น้องขึ้นไปอยู่
ปะเลยตัวนี้อ่ะ
สิได้ฟ้อนให้เพิ่น
กิน
ผู้ผู้เพิ่นท่าเบิ่งอยู่นะ
อืม อืม
<laughs> ตื่นเต้นอยู่บ่สิได้อั่นขึ้นมาขึ้นเรือนใหม่เคย
โดย
คิดแบบคิดไปก่อนอยู่บ่
ก็คิดอยู่
แบบมื้อสิขึ้นเรือนขึ้นชานนะ
โดย
อืม
อืม
เพิ่นขึ้นเรือนใหม่เพิ่นเฮ็ดแนวใดอยู่บ้านจักบ่
บ่รู้แหละ <laughs> บ่รู้น้องบ่เคยไป
บ่รู้ อื ม บ่รู้ซ้ำเนาะว่าเพิ่นขึ้นเรือนใหม่เป็นแบบใด
โดย
เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นเรือนใหม่คือเป็นแบบใด
อืม
สิมีตาพราหมณ์ดอกสิมีไก่ดอกจักไผสิเป็นไก่ท่าเบิ่งเด้อ
อืม
เพราะว่าอ้ายก็อยากให้มันแล้วไวคือกันนั่นแหละตัวที่ได้ขึ้นไปอยู่อันสบายเนาะ
โดย
ก็ประมาณสิบมื้อนะตอนน้องก็บอกอยู่ประมาณสิบ สิบบางเทื่อเผลอๆบ่ฮอดซ้ำ
โดย
เผลอบ่ฮอดซ้ำเพราะว่า
โดย
อันนี้ก็คือยังบ่ได้ฮอดกำหนดฮอดที่นัดกันไว้ดอก
โดย โดย
แต่ให้เขามาเบิ่งย้านว่านี่แหละย้านว่าเงินบ่พอบ่หยังให้เขามาเบิ่ง
โดย ช่างเพิ่นก็พักมื้อนี้เพิ่นว่าถ้ามื้อถึงถึงเที่ยงจั่งสิมา
อื ม อืมๆๆๆๆโดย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  น้องก็เฮ็ดนำเพิ่นอยู่แล้ววะ
โดย
กินเป็นตาหิว <laughs> คือกินเรื่อยอยู่ <laughs> คือกินเป็นตาหิวแท้ แซ่บบ่
อืมเอาท่อดิลง
<laughs>
นี่ เอาบ่ได้
บ่ได้บ่ แสดงว่าหาสิพักมื้อนี้นั่นบ่
โดย
เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดอยู่แม่นบ่
โดยเมื่อวานนี้ก็
เมื่อวานนี้เพิ่นก็มา
อืม
เขาคือเขาค้างเมื่อวานนี้ไอ้เบิดมื้อ
โดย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  เมื่อวานนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
เฮ็ดก็เฮ็ดไปเฮ็ดอันอีกสองสามมื้อแล้วก็ได้ยกขึ้นโครงเบิ่ง
โดย
ก็สิบ่เฮิงเนาะ
เพิ่นว่าจักสองมื้อเพิ่นสิมา นี่เด้ขุดเสาลงเสาดินลง
อืม โดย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  คิดออกอยู่บ่ว่าเรือนเจ้าของสิเป็นแบบใด
บ่ฮู้
บ่รู้อีกแล้ว คิดก็คิดไว้ก่อนนะ ว่าเรือนเจ้าของสิออกมาสภาพเป็นแบบใด
งามละเรือนใหม่
งามนะติ <laughs>
เรือนใหม่
เรือนใหม่งามนะเรือนใหม่
โดย
ต้องงามอยู่แล้ว ขึ้นกับเจ้าของเฮ็ดแล้วว่าเฮ็ดทีไรเฮ็ดงามก็
โดย น้องบ่ได้ละลงลงลง ไอเตียงไปเฮือนไปกิน
ไปอันหาสะเพเพิ่น
โดย
ไปอัน เอาอิหยังนะ เพิ่นคลอดลูกแล้วบ่
บ่ฮู้แล้วน้องก็เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเทิงน้องก็ไม่รู้
อื ม ยันว่าไปเบิ่งเพิ่นคลอดลูกคลอดเต้า
บ่ มันไกลกันแล้วก็เลยบ่ได้ไป
อืมๆๆ กินข้าวกินน้ำกันยังกันมื้อนี้นะ
เป็นไม่
กินหน่อไม้อีกแล้ว
โดย ชื่อหรือไม่น้ำข่าเด้จับมันกลมอยู่
อ๋อ
<laughs> ต้มอยู่น่ะโพดเลาะๆอยู่
เนาะเลยเลยเลยมื้อใดก็หน่อไม้หน่อไม้อีกแล้ว
เอาไว้ต้มปิ้งปลา
อื
ซื้อน้ำเพิ่นนะ
ม โดย
ชื่อชูพวกสร้างกินกับปิ้งไก่พันธุ์ แต่ละมื้อ
อ๋อ
<laughs> เลี้ยงอยู่เพิ่น ปิ้งไก่พันธุ์กับแกงหน่อไม้น้องจังหาตามะฮุ่งนั่นแหละ
ก็เบิดเท่านั้นแหละบ้านเราแ
บ้านเฮา
อืม
ซ่บส่ำนั้นน่ะ
โดย
อากาศสิร้อนแหน่ ลมซี้นี่
ชมก้อยชมคำ
<laughs> แซ่บคักปานหยังบ่
โดย เพิ่นว่าบ่แซ่บตำบักหุ่งที่เพิ่นกินหวานนี่ก็ได้
อืม
อืมมา
แซ่บแล้วบ่แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บบ่แซ่บอ่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินซะเนาะบ่มี
อืม
มันบ่ม
แนวกินีแม่นแม่นแม่น
น้องเว้าขออนุญาตบัดคำแล้วน้องว่า
อ่าโดยโดย
เพิ่นก็มีได้กินต้มเป็ดต้มไก่เนาะ
เออ
ได้มีทาง
อ่า กินตามมีนะเฮ้ย
อืม
มันบ่มี อดเอาซิเนาะมันบ่มี
กินจำห้องบัดมีหยังกินน้องว่า
แม่นแม่นแม่น
อืม เอาไปก่อนช่วงนี้มันบ่มี
แม่นอยู่ มีหยังกินก็กินไปก่อน
โดย
แกะขนมให้น้องกินก่อนเราอยากกินขนมเด้นี่ เราคุมกินแกะอยู่บ่กินบ่ได้
กินบ่ได้เลย โอ้
นี่คือมาสีชมพูหวานแหววเบิดสองคนแท้บ่
อืม อืม มัน
อันนี้ก็มีแต่รอแต่ยกแม่นบ่เนาะ
โดยอืม
เรือนน่ะ บ่ได้อันอย่างอื่นบ่
เฮ็ด
บ่
อ๋อมันรอแต่ยกอย่างเดียวเนาะมันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วมีแต่ยก
ถ้าไปยก
มัน
ถ้าจะยกคันบ่ยกคือเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
โดย
เพิ่นท่ายกมื้อดีมื้องามเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
โดย เพิ่นหามือเจ้ามางามก่อนถามผู้ใหญ่เพิ่น
อืม โดยโดย
เพราะว่ามันเบิดเบิดเดือนแล้วนะ
โดยโดย
สิ้นเดือนแล้วเพิ่นว่าว่าเขาล้ำย่อบ่ได้
อ๋อ
เดือนเบิด
มันก็เกินเดือน ได้หลายมันก็เกินเดือนมันสิเบิดเดือนประมาณสามสี่มื้อนะมันยังสิเบิดเดือนออกมา
อ๋อโดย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 
ออกมาเดือนใหม่แล้วก็ จั่งย่อได้เพิ่นว่า
จ้า
เฮ็ดละ อืม อืม
ในเรือนชานแล้วก็มีแต่สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่บัดนี้
โดย
ผักก็ยังสิปลูกกินอยู่ล่ะวะ
โดยก็ปลูกคือเพิ่นพาปลูกกันแหล้ว ปลูกกินน้ำเพิ่นฮดช่อยเพิ่นนั่นแหละอ้าย
อืม โดยโดย เนาะพี่น้อง <coughs> กระทะเบิ่งทะสมเนาะเนาะอ๋อผัก กำลังจะปลูกขึ้นมาอีกพี่น้องกำลังแตกเนาะ คือตามที่น้องบอกกันแหละพี่น้อง ว่า ตอนนี้ก็คือยังอ่า ยกบ่ได้เนาะเพิ่นว่าหามื้อดีมื้องามก่อนเนาะถ้าเบิ่งถ้ารุ่นถ้าชม มื้อที่เรือนซานน้องเพิ่นแล้วนะเนาะพี่น้องบ่ยาวก็สิพยายามมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะถ้า อยากเบิ่ง ความสำเร็จของน้องเบิ้นเนาะ <coughs> ผักหญ้าเต็มอยู่พี่น้อง กันนี้แต่ละไม้ ก็ปลูกหน่อไม้ไว้หน่อไม้หน่อมันเต็มอยู่ ในบ่แม่นว่าบ่แม่นแกงหน่อไม้จังได๋เนาะพี่น้องเออ ก็หน่อไม้เต็มอยู่ อึ๊บ อ่าเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้ไปซื้อไม้เด้อ
โดย
โดยโดยแล้วก็ ถ้าเบิ่งว่าขึ้นโครงและขึ้นหลังกะสีเนาะ ซื้อไอ้หลังกะสีคือว่าไว้น่ะให้ซื้อมาเองอ่ะ เงิน
เลือกเอา
ล้านห้าแสนไว้ก่อนเด้อ
โดย
โดยอ่ะ คือ ดีใจบ่ถามอีกก่อน
โดย
<laughs> ถามได้ก็ถามอีกคือเก่าแหล้วเนาะ ว่าเจ้าก็ว่าสิถามจังใด
ดีใจภูมิภูมิใจอ้าย
โดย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 
น้อง
ขอบใจแฮงเนาะ
โดยที่อ้ายสั่งบ้านให้น้องดีใจภูมิใจ
โดยโดย อ่าสุดท้ายนี้อ้ายก็คือเก่าแหละ
โดย
อ่าโดยขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆคนเนาะอ่ะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาทองก็ทุกทางได้ทางนี้
โดยโดย
คือพวกอ้ายก็คือกันให้อยู่ดีมีแฮง ให้ประเสริฐเลิศล้ำ
โดยโดย
ให้ดีมีแฮงคือกันไม่เจ็บไม่ไข้
โดย
ให้มีแต่ความร่ำความรวยเข้ามาหาซุมอ้าย
จ้าจ้า
ให้เดินทางปลอดภัยฮอดบ้านถึงเฮือนอยู่ดีมีแฮงคือกัน
โดย สาธุอ่ะเนาะขอบคุณเพิ่นนะ
สาธุ
สาธุขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยโดย
บ่ให้เจ็บให้ไข้ให้ อันนั้นเขาค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยให้
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยจ้า
มีแต่เงินแต่ทอง บ่ให้เจ็บให้ไข้บ่ให้ นั่น เจ็บให้โซแหละ
โดยโดยอยู่ดีมีแฮงดีที่สุดเนาะอ่ะโดยโดย
ดีแฮงดีที่สุดแหละ
โดย
โดยโดยโดยโอเคโอเคจังใดวันนี้อาจขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อืม สาธุ
โดย
โดยโดยจะจังว่ากันอีกทีเนาะ
โดย
โดยจ้าอาสบายดีผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่โดยจ้าสบายดีโดยโดย
โดยสวัสดี
ดี
โดยจ้า
อยู่ดีมีแฮงคือ
โอเคนะพี่น้องเนาะก็คือ ตามที่ <laughs> แม่พี่น้องได้ยินน้องเว้าแล้วเนาะว่าน้องสิ ยกเฮือนขึ้นมือสองคำเนาะ ถ้าเบิ่งความสำเร็จของน้องเบิ้นเนาะพี่น้องก็ถ้ายินดีนำน้องคือบ่าวยาวได้กล่าวออกไปเนาะเพราะว่า อีกบ่โดนแล้วน้องเบิ้นจะได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วเนาะก็ถ้าเบิ่งน้องเบิ้นพรเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะ ก็ต้องอ่าขอบคุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีและอีกหลายๆคนเนาะที่ ในการ ซอยเหลือน้องเบิ้นเข้ามาเนาะจนว่าสำเร็จแล้วพี่น้องอีกน้อยหนึงเนาะอีกน้อยหนึงเดี๋ยวก็สำเร็จแล้วจะได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องว่า ความสำเร็จของคนที่บ่เคยมีมาก่อนนี่เป็นจังไดเนาะ คือที่ มีความภาคภูมิใจที่สุดๆเนาะที่ ได้มาเป็นของเจ้าของแล้วก็น้องก็ผ่านความลำบากมาแต่น้อยเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะบ่ยากก็ต้องขอบคุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ ซอยน้องเบิ้ลเข้ามาเนาะขอให้เพิ่นนั้นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ เจ้าให้มาส่ำนี้กลับไปหาเจ้าสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะก็ บ่าวยาวขอบคุญขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดมาขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ สนับสนุนช่องของบ่าวยาวมาฮอดจนทุกมื้อนี้เนาะขอบคุญขอบคุณที่ อ่าแนมเห็นคนที่เพิ่นลำบากต้องการความช่วยเหลือด่วนเนาะ คนที่คนที่บ่มีกินก็คือบ่มีกินดีๆเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบคุญขอบคุณที่มีปัจจัยจากช่วยเหลือผู้ที่เพิ่น ขาดแคลนหรือว่าทุกข์บ่มีข้าวกินเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ขอสิขอเอ่ย อ่าบ่าวยาวก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอ่าคอยไลค์แชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิขอเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคือสู่สุขคน